สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่ช่วงข่าวปักหมุดค่ะ เจอกัน 2 ทุ่มครึ่งถึง 3 ทุ่มแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์วันนี้วันศุกร์แล้วคริสต์มาสอีฟนะคะ เจอกับคุณลิลลี่ รัชนีวันดวงแก้วและดิฉันกาญจนานิตเมธาค่ะ
ค่ะ แหม มาวันศุกร์แบบนี้นะคะ ใกล้คริสต์มาสแล้วนะคะ ก็ขอพลังความสดใสให้กับพี่น้องนะ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยนะคะ ดูเหมือนสถานการณ์โควิดเนี่ย โดยเฉพาะโอมิครอนเนี่ย โอ้โห คุณกาญจนาคุณผู้ฟัง
ค่ะ
ตัวเลขมันก็เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นทุกวันนะ แต่ก็อย่าหวั่นใจกันนะคะ ยังไงก็แล้วแต่เราจะต้องผ่านในช่วงวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้ได้ แต่ว่าคุณผู้ฟัง คุณกาญจนา รวมถึงดิฉันด้วยก็ต้องระมัดระวังนะคะ
ค่ะ
ตัวเองด้วยนะคะ ขออัปเดตกาญจนา ตอนนี้นะคะ ทางรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขคุณอนุทินชาญวีรกูลนะ เขาก็ออกมาเปิดเผยตัวเลขของผู้ที่ติดเชื้อนะ เบื้องต้นเองนะคะ ตอนนี้มีคนที่ติดเชื้อนะคะ โอมิครอนนะคะ รวมแล้ว 205 ราย น่าตกใจเหมือนกันนะคุณกาญจนาเมื่อวานนี้100 ตัวเลขอยู่ที่ระดับ100เลยวันนี้
ค่ะ ค่ะ
200 แล้ว เบื้องต้นเองนะคะ ตอนนี้นะคะ ทางรัฐมนตรีสาธารณสุขนั้นขอความร่วมมือไปยังอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสมนะ ให้เร่งตรวจคัดกรองผู้ที่เดินทางเข้าพื้นที่ตรวจหาเชื้อด้วย ATK ถ้าหากผลเป็นลบก็ขอให้สังเกตอาการต่อเนื่อง แล้วก็ตรวจซ้ำอีกนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เบื้องต้นหน้ากากอนามัยนี่ห้ามลืมเด็ดขาดนะคะ ดิฉันกับคุณกาญจนาตอนนี้อยู่คนละที่นะคะ ก็เลยสามารถที่ได้ชมกันรวมถึงคุณผู้ฟังได้ฟังกันด้วยนะคะ ถามว่าพฤติกรรมใดน่ากังวลในช่วงปีใหม่
ค่ะ
คุณอนุทินบอกอย่างนี้ค่ะ บอกว่าการรวมกลุ่มกันเป็นเรื่องอันตรายที่สุด แล้วก็ โอมิครอนเนี่ยมันเดินทางมาจากต่างประเทศ เราก็รู้ต้นตอว่ามาจากไหน เป็นสิ่งที่ดี แต่หากใครเดินทางกลับบ้านนี่ขอให้ตรวจ ATK มันเหมือนกับอาจารย์อนันต์ นักไวรัสวิทยาเขาพูดไว้อย่างนี้คุณกาญจนา เวลาพี่น้องประชาชนรวมกลุ่มสังสรรค์กัน
ค่ะ
หรือว่าในช่วงเทศกาล ส่งท้ายปีเก่าหรือคริสต์มาสเนี่ย คุณกาญจนารู้ว่าจะต้องไปเจอญาติพี่น้องนะ คุณผู้ฟังเขาแนะนำอย่างนี้นะคุณ ให้ตรวจ
ค่ะ
ATK เนี่ย คือ ถ้าอยากเที่ยว อยากเจอพี่น้อง
ค่ะ
ต้องยอมแหย่ค่ะ ให้ตรวจ ATK แหย่จมูกทุกเช้า
เออใช่
ก่อนจะไปเจอ แล้วก็ตรวจดูว่าเราเป็นลบหรือตรวจไม่ใช่ตรวจครั้งเดียวนะ ขอให้ตรวจทุกวัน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 
ค่ะ
นี่
อืมนั่นแหละ
คือการที่ทำให้เราเนี่ยหลีกเลี่ยงจากการติดเชื้อโควิดนะฮะ
อืม อันนี้หมายถึงของที่คุณอนุทินแนะนำมาใช่ไหมคะ
นี่แหละ
ก็จริงๆมันก็คล้ายๆกับ
ใช่
ที่ประชุมศบควันนี้นะคุณลิลลี่ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเขามีการประชุมศบคชุดเล็ก
ค่ะ
ซึ่งทางศบคเนี่ยเขาก็ มีความเป็นห่วงเป็นใยในกรณีที่ว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยเขาจะมาเฉลิมฉลองเทศกาลปีใหม่กันใช่ไหมอย่างที่คุณลิลลี่พูดเมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่า
ค่ะ
ปีใหม่เนี่ยคนก็อยากจะเที่ยวแหละนะคะแล้วก็พอคนได้ข่าวว่ากรุงเทพมหานครหรือว่ากทมเนี่ย ไม่จัดงานปีใหม่ปุ๊บเนี่ยหลายคนก็รู้สึกว่าแม่ก็อยากจะเที่ยวเนาะแล้วก็ไปติดตามตรวจสอบกันว่าในต่างจังหวัดเนี่ยตกลงจัดได้ไหมก็สรุปว่าจัดได้5พื้นที่เลยนะคะที่เขาประกาศไปก่อนหน้านี้หมายถึงว่าที่ททท.หรือว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาประกาศไปก่อนหน้านี้มีระยองมีนครราชสีมาโคราชเนี่ยนะคะแล้วก็เชียงใหม่ภูเก็ตอยุธยาจัดได้หมดเลยแต่วิธีการจัดเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวเราฟังคุณหมอเบิร์ตดีกว่านะคะ
ในส่วนของการจัดเทศกาลปีใหม่นะคะเป็นหัวข้อที่ศบคเป็นห่วงค่ะแล้วก็ในวันนี้มี5จังหวัดที่กำหนดเป็นพื้นที่จัดงานเทศกาลปีใหม่เข้ารายงานความคืบหน้านะคะก็ได้แก่ภูเก็ตเชียงใหม่โคราชอยุธยาระยองนะคะซึ่งก็ทางศบคชุดเล็กวันนี้ก็ขอชื่นชมนะคะเพราะว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยมีการทำกันบ้านอย่างหนักมีการประชุมหารือกันทุกภาคส่วนทั้งภาคเอกชนก็เข้ามาร่วมมือร่วมออกแบบอย่างเต็มที่ตอนนี้ก็จะเหลือแต่เรื่องของพี่น้องประชาชนค่ะที่ต้องให้ความร่วมมือใส่ใจมาตรการนิดนึงนะคะ
ค่ะ
หลักๆเนี่ยนะคะในส่วนของข้อกำหนดออกตามความในมาตรา 9 พรกฉุกเฉินฉบับที่ 40 เนี่ยระบุชัดนะคะว่าการเข้าไปร่วมงานเทศกาลปีใหม่ที่มีผู้เข้าร่วมเกินพันเนี่ยค่ะจะต้องเป็นการลงทะเบียนล่วงหน้าเท่านั้นนะคะวันนี้ทั้ง5จังหวัดก็รายงาน อย่างเช่นภูเก็ตยกตัวอย่างนะคะนี่เป็นงานเทศกาลปีใหม่ 31 ธันวาคมก็จะต้องมีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน QQ นะคะแล้วก็จองคิวล่วงหน้าโดยแอปพลิเคชันจะเปิดวันที่ 25 นะคะแล้วก็จะต้องมีการลงข้อมูลตามมาตรการของพรกฉุกเฉินนะคะก็คือผู้ที่เข้าร่วมงานต้องได้รับวัคซีนครบ 2 เข็ม มีการตรวจ ATK ล่วงหน้า 72 ชั่วโมงก่อนเข้าร่วมงานค่ะซึ่งในส่วนของภูเก็ตเนี่ยนะคะเขาก็มีการจัดหมอพร้อม station นะคะที่ให้อำนวยความสะดวกผู้ที่เดินทางเข้าไปภูเก็ตก็ไปตรวจ ATK ตามจุดตรวจที่กำหนดได้นะคะเพื่อที่จะเอาหลักฐานมาโชว์ที่หน้างานค่ะสิ่งสำคัญที่แต่ละจังหวัดทำได้อย่างเข้มงวดนะคะก็ยกตัวอย่างนะคะระยองมีการบอกว่า เมื่อคนที่จะเดินทางเข้ามาเนี่ยจะต้องไปจอดรถในจุดจอดที่กำหนดเท่านั้นด้วยนะคะซึ่งก็สอดคล้องกันในทุกจังหวัดที่รายงานวันนี้ค่ะเพื่อที่จะให้เป็นการกำหนดเส้นทางเข้าออกงานได้อย่างรัดกุมนะคะคือคนจะต้องเอา รถไปจอดในที่ที่กำหนดเมื่อคนที่จะเดินทางเข้ามาเนี่ยจะต้องไปจอดผ่านแล้วตรวจแล้วเข้างานได้ก็จะได้รับการ ติดไอ้ wristband อันนี้ค่ะเป็นสายรัดข้อมือทำให้เกิดความมั่นใจกันทุกฝ่ายนะคะผู้จัดก็มั่นใจว่า ผู้เข้าร่วมงานก็จะปลอดภัยผู้ที่เข้าไปร่วมงานก็จะได้เฉลิมฉลองอย่างสบายใจด้วยนะคะอย่างไรก็ตามทางกระทรวงสาธารณสุขก็ฝากเน้นย้ำมาตรการไทยเซฟไทยค่ะตรงนี้เนี่ยเป็นมาตรการที่ออกโดยกรมอนามัยนะคะ ทุกท่านก่อนเดินทางไม่ว่าจะเป็นเข้าไปร่วมงานปีใหม่5จังหวัดนี้หรือจะไปที่ไหนก็ตามนะคะอาจจะเป็นงานเล็ก 200-300 คนขอให้ทุกท่านประเมินตนเองผ่านแอปพลิเคชันกรมอนามัยค่ะก็จะมีการสอบถามด้วยนะคะว่ามีประวัติเสี่ยงหรือไม่อาการเป็นอย่างไรท่านตรวจสอบตัวเองให้มั่นใจการไปเที่ยวก็จะได้ปลอดภัยทั้งตัวเราแล้วก็บุคคลอื่นแล้วก็สิ่งที่แต่ละจังหวัดกำหนดมาตรการเข้มงวดเนี่ยนะคะก็จะ ทำได้สำเร็จก็คงต้องให้พี่น้องประชาชนร่วมมือด้วยค่ะการ์ดอย่าตกนะคะแล้วก็ในส่วนของระยองเนี่ยในงานก็งดจำหน่ายแอลกอฮอล์ด้วยนะคะจะมีให้บริการแอลกอฮอล์เฉพาะเจลแอลกอฮอล์ล้างมือเท่านั้นนะคะก็ขอความร่วมมือที่ประชาชนจะศึกษารายละเอียดของมาตรการจัดงานของแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดแล้วก็ร่วมมือกันนะคะสิ่งสำคัญก็คือขอให้เตรียมแผนฉุกเฉินค่ะเกิดกรณีที่มีความขัดแย้งมีข้อติดขัดหน้างานก็ขอให้สามารถที่จะเตรียมแผนรองรับฉุกเฉินสามารถจัดการได้นะคะ รวมทั้งในส่วนของพี่น้องประชาชนค่ะที่เข้าไปร่วมงานก็อย่าลืมนะคะท่านผอ.สปก.ศบค.เน้นย้ำค่ะพกหน้ากากอนามัยไปหลายๆอันก็ได้นะคะไปเผื่อถ้าเกิดว่าเราเจอใครไม่สวมหรือเขาลืมเนี่ยก็มีเผื่อให้ด้วย นอกจากนี้นะคะก็มีการประชุมในส่วนของการ จัดงานปีใหม่ที่เป็นกลุ่มเล็กๆอย่างเช่นทุกๆท่านอาจจะมีความสบายใจนะคะว่าเราไม่ได้มีวางแผนจะเดินทางออกต่างจังหวัดไปเที่ยวที่ไหนเราจัดงานปีใหม่เล็กๆเฉพาะคนรู้จักคนในครอบครัวตรงนี้ที่ประชุมศบคชุดเล็กก็เป็นห่วงเช่นกันค่ะเพราะว่าจากรายงานการติดเชื้อบางครั้งก็เกิดจากกลุ่มเล็กๆคนใกล้ชิดนี่เองนะคะก็ขอแนะนำว่าการตรวจ ATK อาจจะเป็นลักษณะตรวจด้วยตัวท่านเอง Self Test เนี่ยนะคะก็จะทำให้ทุกคนปลอดภัยแล้วก็ทำให้เราเฉลิมฉลองได้อย่างมีความสุขค่ะ
ค่ะเห็นไหมคะ
อา อืม
ที่ดิฉันเน้นย้ำนะคะ บอกว่าการตรวจ ATK เนี่ยตรวจเองตรวจทุกเช้าตรวจทุกเช้าตรวจทุกเช้าเพราะว่าเชื้อ
ค่ะ อืม
ไวรัสโอมิครอนเนี่ยเวลามันเข้ามาเนี่ยมันพอเข้าตัวเราแล้วมันติดง่ายนะคะก็จะเป็นการสร้างความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนให้กับคนในครอบครัวเราด้วยนะคะคุณ
ค่ะ ค่ะ อาคุณดี้
กาญจนาเอาละค่ะนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาตอนนี้เรายังเปิดรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาอีกเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ
200,000 หรือ 90,000 คะ
ก็ทั้งหมดเนี่ยคือเขาเข้ามาแล้ว 90,000 แล้วก็ยังเดินกำลังทยอยมาอีกเนี่ยอีกประมาณสัก 110,000 คน เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ น่า
คนกลุ่มนี้แหละนะคะ
ใช่ ค่ะ
มีบางคนมาแล้วหนีใช่ไหมเมื่อวานรู้สึกเมื่อวานนะท่องเที่ยวที่เป็นชาวอิสราเอลมาแล้วก็
ใช่ ค่ะ
ไม่หนีการกักตัวจริงๆเขาต้องเป็นแบบ test and go คือยังไม่ทราบผลตรวจเลยแล้วก็
อืม
ใจร้อนอ่ะใจร้อนรีบบินไปเที่ยวไปรู้สึกว่าจะไปที่เกาะสมุยนะสุดท้ายก็ต้องถูกจับมาตรวจอยู่ดีอ่ะ
ใช่ ใช่ ค่ะก็เลยทำให้เรื่องนี้นะคะเกิดความเข้มงวดขึ้นในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ เพราะว่าเบื้องต้นเองเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยนะคะทางจังหวัดเองเขาพบว่ามีหลายโรงแรมที่ไม่ปฏิบัติมาตรการอย่างเข้มงวด
ค่ะ
เขาก็เลยสั่งให้ลงโทษไปแล้ว2โรงแรมคำว่าไม่ปฏิบัติตามอย่างเข้มงวดหมายถึงอะไรหมายถึงว่าเวลานักท่องเที่ยวพอตรวจเชื้อนี่มันต้องถูกเอาไปกักตัวอยู่ในโรงแรมก็ปลอดจากการคุณเป็นลบอ่ะพูดง่ายๆแต่ปรากฏว่าโรงแรมบางแห่งเนี่ยพอเข้าไปปุ๊บก็ปล่อยให้นักท่องเที่ยวออกมายังไม่ทราบผลเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะภูเก็ตเนี่ยเขาสั่งลงโทษไปแล้ว2โรงแรมนะคะ
ค่ะ
เพื่อเขาเรียกว่าใช้ภาษาบ้านเราก็คือเชือดไก่ให้ลิงดูอ่ะคุณ
เออ
การลงโทษนะคะเขาประกาศออกมาแล้วว่าถ้าโรงแรมไหนยังปฏิบัติแบบนี้อีกนะ เขากำหนดโทษไว้
ค่ะ
3ระดับคือ ไม่ร้ายแรงเขาจะพักการเปิดรับนักท่องเที่ยวเป็นเวลา1วัน ความผิดที่2ถ้าเจออีก พักรับนักท่องเที่ยว7วัน ความผิดที่3เพิกถอนใบอนุญาตซาค่ะ ซึ่งเป็นมาตรการลงโทษนะคะแล้วก็จะบังคับใช้เร็วๆนี้ เรื่องนี้นะคะทางจังหวัดภูเก็ตเนี่ยบอกเลยนะคะว่าเอาจริงแน่นอนเพื่อให้ผู้ประกอบการนั้นปฏิบัติมาตรการอย่างเข้มงวดแล้วก็สร้างความให้ลิงดูนะเพราะว่าอย่างนักท่องเที่ยวอิสราเอลเข้ามาแล้วไม่ปฏิบัติตามนี่โดนฟ้องด้วยนะคะโดนฟ้องเรียกค่าเสียหายด้วยนะคะแต่ก็ถือว่าโชคดีที่
ค่ะ อืม ถูก
โอมิครอนนะคะในตัวของนักท่องเที่ยวนะ
อืม
ชาวอิสราเอลเนี่ยเชื้อมันเบาบาง
อืมเชื้อมันน้อย
แต่เขาก็ยังไว้ใจไม่ได้เขาก็ยังออกไปตรวจสอบทุกจุด นะที่มีการเดินทางไปเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เน้นย้ำนะคะทุกคนที่ต้องปฏิบัติการมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดอย่างเคร่งครัดค่ะ
ค่ะ ค่ะอ่ะทีนี้เรื่องของผลกระทบบ้างดีกว่านะคะเหลือเวลาอีกสัก2นาทีเอาสั้นๆเนาะสำหรับกรณีที่เกิดการแพร่ระบาดในช่วงปลายปีเนี่ยจริงๆมันเกิดปีที่แล้วก็เหมือนกันเนาะที่เกิดแบบตลาดกุ้งที่เจอคลัสเตอร์ใหญ่มากเลยเนี่ยนะคะปรากฏว่าทางหอการค้าไทยค่ะศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเขาก็เลยไปสำรวจพฤติกรรมการใช้จ่ายของประชาชนนะคะเขาก็ประเมินเลยบอกว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
จะได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโอไมครอนแน่นอนนะคะจะทำให้เม็ดเงินเนี่ยหายไปจากระบบเศรษฐกิจ
อืม ค่ะ
3-5 หมื่นล้านบาทบอกว่า
อืม
เดิมเนี่ยช่วงปีใหม่จะมีคนใช้จ่ายในช่วงเทศกาลเนี่ยโอ้โหเป็นแสนล้านเลยนะ 1.2 ถึง
ค่ะ
1.4 แสนล้านบาทแต่ปรากฏว่าสำรวจล่าสุดเลยผลออกมาบอกว่าคนเนี่ยจะใช้จ่ายช่วงเทศกาลอยู่ที่ประมาณสัก 85,000 ล้านบาทติดลบ 6.2% เป็นมูลค่าที่ต่ำที่สุดในรอบ
โอ้โฮ
12 ปีนับตั้งแต่ปี 2554 นะคะปีนั้นเนี่ยปี 54 มีคนใช้จ่ายในช่วงเทศกาลปีใหม่อยู่ที่ 89,000 ล้านบาทมากกว่าปีนี้ซะอีกนะปีนั้นเกิดน้ำท่วมใหญ่เนาะโอ้แล้วก็เขาบอกว่าการใช้จ่ายเทศกาลปีใหม่เนี่ยขยายตัวติดลบเมื่อเทียบกับปีที่แล้วก็ลบปีนี้ก็ลบนะเพราะว่าเหมือนกับ
อืม ค่ะ อืม
บรรยากาศเนี่ยมันไม่ชวนที่จะให้ไปท่องเที่ยวว่างั้นเถอะนะคะก็คือเขาบอกว่าเขาคำนวณมาจากผลกระทบที่กทม
ค่ะ
ยกเลิกการจัดงานเขาดาวงานสวดมนต์ข้ามปีรวมไปถึงยกเลิก Test and Go 15 วัน Test and Go ด้วยนะคะซึ่ง ถ้าหากว่าภาคเอกชนเนี่ยยกเลิกจัดเขาดาวอย่างกรุงเทพมี2แห่งเนาะไอคอนสยามกับเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยก็จะทำให้เม็ดเงินหายไปอีกหมื่นล้านโอ้โหตอนนี้เนี่ยหอการค้าบอกว่าสิ่งสำคัญที่ต้องจับตาดูก็คือว่าดูว่าสามารถที่จะควบคุมการแพร่ระบาดของโอไมครอนเนี่ยได้ภายใน7วันหรือเปล่านะคะถ้าเกิดว่ายังควบคุมไม่ได้นะเศรษฐกิจทรุดลงไปอีกนะคะเอาละค่ะช่วงนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะเราทั้งสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ